รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ชาวหนีเที่ยวกัน พบกันเสาร์สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ อีกไม่กี่วันก็จะสิ้นปีแล้ว วันนี้หนีเที่ยวกันก็เลยขอรวบรวมเอาความสนุกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาฝากกัน พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันนะครับ
พี่ฟุกหยุดทำไมอะคะ
รอสั่งโอต้าอยู่
รออย่างนี้นี่คืนนี้ก็ไม่ได้นะคะ
คือวิวสวยมากเลยครับ มี feel เหมือนแบบว่านอนห้องใต้หลังคา
แลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่บางแสนนะครับ โห มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดเลย
ฟินอะแปลกอะเชื่อว่าอยู่โมร็อกโกจริงๆแล้วนะ
อีสาน อีสาน
ถ้าจะเอาสดกว่านี้นะครับก็คือต้องลงไปกินที่น้ำแล้วล่ะครับผม
True ห้าจี ผู้ให้บริการอันดับหนึ่งในเอเชียแปซิฟิก เร็วแรงสุดในไทย ข้าวตราฉัตรสะอาดได้ใจปลอดภัยได้ตรารับรอง ในปีที่ผ่านมานะครับเราเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า กันทั่วโลกเลย เรียกได้ว่าสะเทือนทุกคนเลยครับ แต่ว่าจากวิกฤตโควิดก็มีหลาย ๆ ที่ที่เราได้ไปถ่ายทำรายการ เขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส หาหนทางรอดในช่วงโควิดได้ และที่สำคัญได้รับผลตอบรับที่ดีด้วย จะมีที่ไหนบ้างไปชมกันเลยครับ ที่แรกครับ มองช้างคาเฟ่พัทยา จากหมู่บ้านช้างพัทยากลายมาเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่พัทยาไปชมกันเลยครับ
ครับผมและตอนนี้นะครับบอลก็อยู่กับเจ้าของมองช้างคาเฟ่นะครับคือคุณลูกปัดนั่นเองนะครับสาวแสนสวยเลยนะครับสวัสดีครับคุณลูกปัดครับ
สวัสดีค่ะคุณบอล
อ่าคุณลูกปัดบอกว่าที่เนี่ยเขาเรียกอะไรนะจิบกาแฟแลมองช้าง
ใช่
ไฮไลท์ของที่นี่คืออะไรครับคุณลูกปัด
ขึ้นหลังช้างของเราต้องลงน้ำด้วย
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวรบกวนคุณลูกปัดพาผมไปขึ้นหลังช้างหน่อยดีกว่านะครับ
ไม่กลัวช้างใช่ไหมคะ
ไม่กลัวเลยครับช้าง
เคยขึ้นช้างหรือยังคะ
อะไรนะ
เคยขึ้นช้างหรือยังคะ
เคยขึ้นแล้วครับผมผมไม่กลัวช้างผมกลัวผึ้งอย่างเดียวครับ
ทำไมอะคะ
เพิ่งรู้ว่ารักเธอครับผมเพิ่งรู้ว่ารักเธอครับผมว่า
ไปขี่ช้างกันนะคะไปขี่ช้างกันนะคะ
ไปขี่ช้างกันเลย
เชิญค่ะ
นี่วันธรรมดานะเนี่ยคนยังเยอะเลยถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่คนแน่นมากเลยใช่ไหมฮะ
มันทำไม ใช่ค่ะ
ผมได้ยินมาว่าก็คือเหมือนกับทุกที่เลยที่โดนปัญหาเรื่องโควิดทำให้ที่นี่ต้องปิดไป
ใช่ค่ะ
แล้วคุณลูกปัดนำไอเดียมาเปลี่ยนวิกฤตทำให้คนเยอะแบบสวนกระแสเศรษฐกิจเลยเนี่ยมันเกิดจากอะไรไหนอธิบายให้ผมฟังหน่อยครับคือผมชื่นชมมากเลยครับผมตรงเนี้ย
คือปัดอะคือลำบากมากนะคะ
อ่าใช่ครับเข้าใจเลยช่วงโควิดอ่า
คือช่วงแบบช่วงก่อนอะเราทั้งโชว์คาบาเร่ออนไลน์หาเงินมาช่วยช้าง
อ่า
แล้วก็ขายกล้วยออนไลน์ในใน Facebook ปัดไลฟ์ขายกล้วยกันทุกคนก็มาช่วยกันเอามาช่วยช้างช่วยควานคือทุกอย่างเลย
อ๋อ เพื่อเอาเงินมาช่วยช้าง
เพราะมันก็จะมีควานหลายท่านที่แบบว่าก็ไม่มีรายรับเลย
อืม ครับผม
อย่างเงี้ยค่ะเราก็จำเป็นที่จะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้อยู่รอด
อ๋อ
ก่อนหน้านี้ค่ะ คือเราก็มีคาบาเร่โชว์แต่คือคือของเราเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าเรามีสวนสัตว์
อ๋อ
เรามีช้าง ก็เลยเอาทุกอย่างมารวมกัน
อา อ๋อ
แต่เป็นสัตว์ที่ถูกกฎหมายทั้งหมด
ครับผม
ก็คือเอามารวมกับการแสดงก็เลยเป็นคาบาเร่กับสัตว์ อันนี้คืออันนี้คือแรกเริ่มนะคะ พอเรามาทำคาเฟ่ปุ๊บเราก็เอาตรงนี้เราไม่ได้ทิ้งพนักงานเราไม่ทิ้งเลย
อ๋อ ครับ
เราก็เอาเอาความเป็นเราเนี่ยให้กับทุกท่านที่มาได้รู้ได้สัมผัส
อา อา อาเอามา
ก็เลยเอาคาบาเร่มาอยู่ตรงนี้เลย
เอามาปรับผสมกันด้วยเลยใช่ไหมอืม
ใช่ผสมกันเลย มีสัตว์ มีคาบาเร่ มีช้าง มีทุกอย่างอยู่ในตรงนี้ แต่ก็มีโรงละครนะคะทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็อยู่ในโรงละครเป็น
อ๋อ อะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าได้สองอย่างไปเลยแล้วคนดูก็แบบ
คาบาเร่โชว์ ใช่
คือคนดูก็ได้ดูหลากหลายขึ้นเลยนะครับเนาะ
ใช่ค่ะ มันมีแบบสีสันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ เออ เนี่ยครับเป็นที่มาที่ไปของเขาแบบพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสจริงๆเลยนะครับผมแต่ตอนนี้โอ้โฮคนดูแบบกระแสตอบรับดีมากเลยนะครับใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะเดิม ใช่ ใช่ค่ะ
อีกที่หนึ่งใกล้ๆกันเลยครับ ที่พลิกวิกฤตมาเป็นโอกาสได้ คาเฟ่ตกหมึก by Taco Trip ครับ นั่นก็คือความคิดของพี่พงษ์เจ้าของแพได้ปรับมาเป็นคาเฟ่ตกหมึกสุดฮอตที่พัทยาไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่วงครับไหนคาเฟ่ครับมันเป็นร้านตกหมึกอะไรอยู่ตรงไหนครับผมยังไม่เห็นเลยครับเนี่ย
ครับต้องลงนั่งเรือไปครับนั่งเรือไปอยู่กลางอ่าวพัทยาครับ
อ้าว อ๋อคาเฟ่อยู่กลางอ่าวต้องนั่งเรือไปนะครับข้างหลังบอลนี่ใช้เวลานานไหมครับ
ครับ นั่งเรือไปไม่นานครับไม่ถึงสิบนาที
ไม่ถึงสิบนาทีงั้นไปเลยดีกว่าป่ะผมตื่นเต้นแล้วป่ะลงเรือกันเลยครับพี่พงษ์ป่ะเห็นพี่พงษ์บอกว่าที่นี่เพิ่งจะเปิดมาสองเดือนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
ได้แรงบันดาลใจจากการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสของโควิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มันเริ่มต้นยังไงพี่พงษ์ลองเล่าให้ผมฟังหน่อยสิครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเราประกอบธุรกิจเป็นแพลากล่มนะครับ
อ๋อแพลากล่มอ่าฮะ
รับนักท่อง ครับนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศอย่างเงี้ยครับ
ครับผมอืม
พอมาเจอวิกฤตโควิดนะครับ
อ่า
เราก็หยุดปิดกิจการมาประมาณหกเจ็ด
อ๋อ
เดือนจนรัฐบาลมีนโยบายไทยเที่ยวไทย
ผม ครับ
เลยกลับมามีไอเดียคิดว่าให้คนไทยมาเที่ยวนะครับ
อ่า
เก็บราคาค่าหัว สี่ร้อย บาทในเราเรือสปีดโบ๊ทนะครับรับจากท่าเรือแหลมบาลีฮายมาเที่ยวมาฟังเพลงมาดูวิวอันนี้อยู่กลางอ่าวพัทยานะครับ
สี่ร้อยบาท อ๋อ อ่า ครับผมครับอ่า
ครับจะได้เห็นวิวโดยรอบของอ่าว
ได้เห็นวิวสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับผมอ๋อ
ครับ ครับจะได้บรรยากาศดี
เอ่ออันเนี้ยอันนี้คือเรือขนอะไรนะขน
ครับ อันนี้คือเป็นแพ
แพ
แพที่สนับสนุนการเล่นพาราเซลคือเล่นร่มที่เอาสปีดโบ๊ทลากนะครับแล้ววนรอบๆอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ อ๋อเออเราก็เลย เลยแบบว่าเอาเอาตรงนี้เอามาเป็นที่ตกหมึกใช่ไหมครับเป็นไอเดียเป็นไอเดียใหม่ขึ้นมาแล้วก็เนี่ยนี่ขนาดวันนี้วันธรรมดาที่เรามาถ่ายกันคนยังมาเยอะเลยถ้าเสาร์อาทิตย์นี่คนเยอะกว่านี้เลยใช่ไหมครับ
ที่ตกหมึกใช่ เยอะกว่านี้ครับผมครับ
อืมได้
ถ้าเสาร์ที่ต้องจองกันมาล่วงหน้าครับ
อ๋อต้องจองล่วงหน้าเลยนะฮะถ้างั้นเนี่ยเดี๋ยวสอนบอลตกหมึกหน่อยเพราะนี่คือครั้งแรกของบอลเหมือนกันครั้งแรกของบอลเหมือนกันมันต้องเริ่มตกหมึกด้วยวิธีอะไรยังไงเดี๋ยวพี่พงศ์สอนบอลหน่อยนะครับ
ได้ได้เลยครับผมครับครับ
อ่าได้ได้ไปเลยครับผมโอเค
ครับ วิธีตกเราครับ
ผมนะ
เราก็ปลดเหยื่อออกครับเราก็เปิดหน้าลอกครับ
เปิดหน้าลอกไงฮะ
ครับไปให้ให้เหยื่อมันร่วงลงไป
อันนี้คือหยุดวิ่งแล้วใช่ไหมฮะ
หยุดวิ่งแล้วก็ปิดหน้าลอกครับแล้วม้วนขึ้นมาให้ให้มันตึง
โอเค ม้วนเข้ามา
ครับ
ใช้ระยะเวลานานไหมครับ
อันนี้
แล้วแต่คน
แล้วแต่คนวัดดวงเลยครับ
วัดดวงเลยใช่ไหมครับอ๋อ
<laughs> วัดดวงเลยครับ
เอาได้แล้วครับผม นี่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 ได้แล้วนี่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  อ๋อนี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวเราเอาเขาไป ทำซาซิมิเลยนะครับเขาพ่นน้ำดำนะอ่ะพี่ครับผมฝากนะครับ
เรียบร้อย
ได้เรียบร้อยโอ้เยี่ยม
ครับ
ผมกล้าการันตีเลยไม่มีที่ไหนสดกว่าที่นี่อีกแล้วถ้าจะเอาสดกว่านี้นะครับก็คือต้องลงไปกินที่น้ำแล้วล่ะครับผม เพราะว่ารับรองเลยวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ มาพี่เอาเอาเบียร์สักหน่อยไหมเบียร์แก้วนะ อย่างนี้ต้องกินเบียร์นะแก้วกัน
กินเบียร์แล้วยิ่งหวานเพิ่ม
อ๋อกินเบียร์ยิ่งหวานเลยนะ
ภายหลังจากที่โควิดเริ่มดีขึ้นนะครับ รัฐบาลก็เริ่มปลดล็อกสถานที่ต่างๆ ผมและคุณนาตาลีก็ได้ไปล่องเรือยอชต์กันที่ภูเก็ตกระบี่ เราไปชมความงดงามตามธรรมชาติที่ได้พัก และก็มีการฟื้นตัวกันครับ ไปดูกันว่าจะงดงามขนาดไหน
ตอนนี้นะคะนั่งเรือมาถึงอ่าวมาหยาแล้วนะคะ ข้างหลังเลยน้ำใสมาก อ่าวมาหยานะคะ เคยถ่ายหนังเรื่อง The Beach ด้วย แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ถ่าย The Beach นะคะ ตอนนี้ถ่ายหนีเที่ยวกันค่ะ หนีเที่ยวกันค่ะ ใสเนาะสวยมากเลยอ่ะ
วันนี้สวยมากเลยนะครับ คือปกติเนี่ยผมถามกัปตันเรือแล้วเขาบอกว่าปกติมันไม่ได้สวยแบบนี้ได้ทุกวัน แน่นอนถ้าเกิดว่าฟ้าไม่เปิด มันก็จะไม่ใสไม่สวยไม่ฟ้า อันนี้คือเราได้เห็นอะไรที่น่าจะสวยที่สุดวันหนึ่งนะฮะเป็นอ่าวมายาที่สวยที่สุดวันหนึ่งตอนนี้ฮะเราอยู่ในซอยที่ชื่อว่าโรมานีนะครับ ซึ่งซอยนี้เนี่ยเมื่อก่อนนี้นะครับเขาว่ากันว่าที่เนี่ยเป็นที่ค้าประเวณี ซึ่งสมัยนี้เขาได้เปลี่ยนไปเป็นคาเฟ่เป็นเกสต์เฮาส์เป็นอะไรแบบนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ น่ารักน่ารัก คุณผู้ชมอาจจะเห็นนะครับว่าตึกเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากที่เราอาจจะเคยเห็น มันจะเป็นสไตล์เรียกว่าชิโนโปรตุกีสนะครับ ก็คือเป็นการผสมผสานกันระหว่างจีนแล้วก็โปรตุเกสก็เลยกลายเป็นเนี่ยครับชิโนโปรตุกีสขึ้นมานะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยคนมาหาแร่กัน คนจีนก็เลยเข้ามานะครับ และนี่ก็เลยเป็นสถาปัตยกรรมที่เกิดขึ้นเมื่อสมัยนั้น ซึ่งก็เป็นช่วงปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก นั่นเองนะครับ
อันเนี้ยพี่ฟุกรู้ไหมคืออะไร
คือ
มันคือขนมไหว้เจ้า ที่คนจีนอ่ะเขาเอาไว้ไหว้เจ้ากันนะคะคือเป็นสัญลักษณ์ของอายุยืน
อ๋อ ใช่ไหม มันเหมือนพี่ว่ามันเหมือนอะไรวะจริงๆแล้วมันเหมือนมากะลองนะเพียงแต่ว่ามากะลองมีลาย
ฮะ <laughs> ก็ imagine <laughs> ส่วนอันนู้นนะคะ
อันนู้นคืออะไรอ่ะ นกอ่ะรู้ละนก
ใช่ มันเป็นนกแต่มันไม่ใช่นกธรรมดา เพราะว่ามันเป็นนกศูนย์รวมแห่งขนม
อ่ามีทั้งขนมมีทั้งโดนัทด้วยเห็นเลย
งง งงใช่ไหม งงใช่ไหม
เห็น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 
เห็นใช่ปะ
มีขนมมีโดนัทด้วยอ่า
เนี่ยแล้วสีอะไรเอ่ยมันก็จะเหมือนขนมแล้วก็มันมีกุลิโกะที่เราอ่ะคุ้นเคยแต่เด็กซ่อนไว้พี่ฟุกเห็นปะ
เห็นเห็น
สวย <laughs> แต่ละหลังไม่ต้องเหมือนกัน เป็นสีสันสวยมากเลยอ่ะ
อืม
นี่แหละค่ะ เสน่ห์ของเมืองภูเก็ต นี่พี่ฟุกรู้ไหมว่าคืออะไรอ่ะ
ปิ่นโตจีน
ปิ่นโตจีน
ใช่
สวยดีอะค่ะ
อ่า
เฮ้ยแล้วก็มี
อันนี้
อันนี้ขโมยซีน
อันนี้ร้านอาหารไม่เกี่ยว
อันนี้ขโมยซีน พี่ฟุกหยุดทำไมอะคะ
รอคิวสั่งโอต้าอยู่
รออย่างนี้นี่คืนนี้ก็ไม่ได้นะคะ
เห็นมันมีมันมีผู้หญิงรอคิวอยู่แล้วเขาเลยไง
ใช่พี่ฟุกจะแซงก็ไม่ได้แล้วเนี่ย
เราต้องรอ คือเขาบอกว่ามันตอนแรกไม่รู้ว่าคืออะไร
ค่ะ
เสิร์ชมาเขาบอกว่ามันเหมือนกับหอยทอดภาคกลางของเรา
แค่ดูก็น่าแบบน่าน่าสนใจแล้วเนอะ
อ่าคือแน่ๆมันต้องมันคล้ายๆแน่เลยเพราะมันมีไข่
เออ
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี คุณผู้ชมสังเกตไหมครับว่าใน หนึ่งถึงสอง ปีที่ผ่านมาประเทศไทยของเราเนี่ยมีโรงแรมที่พักเกิดขึ้นมากมาย แต่ละที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นมีสไตล์ชัดเจนมาก จะมีที่ไหนบ้างไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่เขาใหญ่นครราชสีมาอยู่ที่ลาบาลิสนะฮะเราอยู่ในเมืองเทพนิยายแห่งเขาวงกตนะครับ คุณผู้ชมครับผมอยู่กับคุณทิพย์นะครับสวัสดีครับ เขาเรียกว่าเตียงเดี่ยวหรือเตียงคู่นะพี่อย่างงี้
อันนี้เรียกเป็นเตียง twin เป็นเตียงเดี่ยวค่ะ
เตียงเดี่ยวสองเตียงผมอะสับสนตลอดเลย
ใช่
พักได้กี่คนฮะ
ปกติ standard ก็คือสองท่านแล้วก็ extra bed ได้หนึ่งท่านแล้วใช่
เป็นวิวสวนทั้งหมดเพราะว่าเป็นชั้นหนึ่งหมดเลย
ใช่ค่ะ
พี่ทิพย์ครับเห็นตัวเลขปกติที่อื่นเขาจะเลขเรียงกันทำไมที่นี่ไม่เรียงอะครับ
ค่ะ อ่า เพราะว่าเนื่องจากคอนเซปต์เราอะค่ะ เป็นเรื่องของเขาวงกตฉะนั้นตัวเลขที่ไม่เรียงกันนะคะก็จะเหมือนกับเป็นกิมมิคอย่างหนึ่งของคอนเซปต์ของคำว่าเขาวงกตแล้วก็ที่สำคัญนะคะประตูทั้ง
ครับผม
สี่สิบแปด บานที่อยู่ตรงเนี้ยเป็นประตูสำหรับเข้าห้องเพียงหนึ่งห้องเท่านั้น
เห็นว่าชื่อตึกเนี่ยมีมีชื่อของตัวเองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คือเอ่อเนื่องจากเราสมมุติว่ามันเป็นเหมือนเมืองสมมุติอะนะคะเราก็เลยมีชื่อเรียกสถานที่ในเมืองของเราที่แตกต่างกัน
ครับผม
อย่างตรงเนี้ยที่เราอยู่เนี่ยค่ะเราเรียกตึกว่าเอ่อ Starry Castle
ครับผมนี่
ก็คือเป็นปราสาทที่พำนักของนักเดินทางทุกๆท่าน อันนี้จะเป็นห้อง duplex จะอยู่ชั้นสองทั้งหมดค่ะ
ครับผม มีชั้นสองด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ห้อง duplex ก็นอนได้สองท่าน ก็จะเป็นห้องวิวภูเขาค่ะ
คือวิวสวยมากเลยครับ
ค่ะ
ข้างล่างก็เป็นห้องนั่งเล่นไปข้างบนก็นอนเพดานสูงมากเลยครับพี่ทิพย์
ไปห้องนั่งเล่น ค่ะ
มี feel เหมือนแบบว่า นอนห้องใต้หลังคาอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นไง นอนห้องใต้หลังคาโรแมนติกกิ้วๆนะฮะ โหมาถึงห้องนี้ใหญ่มาก
Infinite Pool Villa Two Bed ค่ะ เราจะมีแค่สองหลังเท่านั้น
พื้นที่เท่าไหร่นะครับห้องนี้
ห้องนี้ประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ ตารางเมตร
โหเดินกันเมื่อยเลยนะฮะครับผม
ค่ะ
ไปดูฝั่งสระว่ายน้ำกันดีกว่า
พูลวิลล่าส่วนตัว
พูลวิลล่าส่วนตัว
ค่ะ
โหมีสวนด้วยนะฮะโหใหญ่มากจริงๆแล้วห้องนี้นี่คือพักได้กี่คนนะครับ
ห้องนี้สามารถพักได้สี่ท่านค่ะ แล้วก็ Extra Bed ได้อีกสองท่าน
สี่ท่าน ก็คือเป็นหก
เป็นหกสูงสุด
สูงสุด เพราะมีสองห้องนอนใช่ไหมครับ
มีสองห้องนอน ห้องนึงจะเป็นห้องเอ่อ king size เป็นเป็นเตียง king size แล้วก็อีกห้องนึงเป็นเตียง twin
สวยงามมาก ใหญ่เวอร์
วันนี้นะครับผมอยู่ที่แลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่บางแสนนะครับ Wheeler Bed and Bike เพราะฉะนั้นคนที่ชอบหรือว่ารักในการที่ใช้สองล้อนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดและตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าของที่นี่นะครับสวัสดีครับพี่ตุ๊กครับ
สวัสดีค่ะ ก็คือด้วยคอนเซปต์ของของโรงแรมเนี่ย ซึ่งเราพูดได้ว่าเหมือนเราเป็นหนึ่งเดียวในเอเชีย ที่มีการดีไซน์ห้องพักโรงแรมเนี่ย
ครับ
โดยเอาจักรยานกับมอเตอร์ไซค์
ครับ
เข้ามาอยู่ในทั้งโรงแรม อันนี้ก็จะมีเป็นที่แขวนจักรยานที่เราจะมีให้ทุกห้อง
อ๋อครับ โอ้โหอันนี้เป็นอิฐแดงเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ เป็นอิฐแล้วก็มาพ่นสี
อ๋อ
คือตัว ของเราเนี่ยทั้งโรงแรมหัวเตียงแต่ละห้องจะไม่เหมือนกัน
ฮะ วันนี้ก็เป็นเตียงสองชั้น
ก็ ใช่ ก็ทำให้มีลูกเล่นสนุกแต่ละห้อง
มันก็จะแนวแบบว่าบูบูหน่อยนะพี่ตุ๊กเนาะตามแนวพี่ <laughs> ใช่ไหม
เออ ถ้า biker มันก็จะแบบ จะดูแบบ hardcore นิดนึง
ใช่
ห้องนี้ก็คือจะเน้นเรื่องจักรยาน ลูกค้าสามารถขี่จักรยานแล้วก็มาจอดที่นี่ได้เลย
ขับมาจอดโหแต่ห้องนี้รู้สึกว่าจะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะกว่าก็จะมีพื้นที่ตรงระเบียง
ใช่
อันนี้ก็โอเคนะพี่ Family Room โห เจ๋งมากเลยครับพี่ อ๋อนี่ห้องนอนเด็กห้องนอนเด็ก
ก็คือ Family Room สามารถนอนได้สี่คนห้าคนเลย
โอ้ อ้าวโห
อันนี้เป็น พูลวิลล่า one bedroom ของเราเนี่ยสามารถว่ายน้ำได้แล้วก็ความลึกก็ลึกพอสมควร
พูลวิลล่า โอ้ โอ้อันนี้ยิ่งสวยใหญ่เลย
ค่ะ คือแช่อ่างแล้วก็มองออกไป
นะฮะถึงกัน โอ้น่ารักมากน่ารักมาก
ค่ะ อันนี้เป็นพูลวิลล่าสองห้องนอนค่ะ
ครับ สองห้องนอน โห มีอะไรให้
อันนี้เป็น living room
เซอร์ไพรส์ตลอดเลย ห้องนี้นี่แบบว่า เหมือนอยู่บ้านเลยอ่ะ
ใช่
โหห้องน้ำอันนี้ใหญ่กว่าห้องเมื่อกี้นะครับเข้ามาชมเลย อันนี้อาบไว้ได้ทั้งครอบครัว อันนี้อาบไว้ได้ทั้งครอบครัว ที่สำคัญต้องเช็คแรงดันน้ำครับ นี่ เยี่ยมยอดครับ เยี่ยมยอดครับรับรอง <laughs>
แฟนๆหนีเที่ยวกันนะคะ โอเทปนี้ นี่คือฟรีด้า Friday Boutique Hotel นั่นเองนะคะ ดูโรงแรมแห่งนี้เนี่ย ฟินอะแปลกอะสุดยอดอะไปเถอะไปดูกัน นี่ค่ะ นักแสดงรุ่นพี่หนุ่มหล่อเจ้าของที่นี่ พี่เอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่เป็น พี อาร์
จริงๆเจ้าของเขานั่งอยู่นู่น
เจ้าของ เอ่อโทษนะคะ หาที่หาเก้าอี้ให้เจ้าของนิดนึงได้ไหมคะ
บอกแล้ว
แฟน
ภรรยาครับภรรยาภรรยาครับ
เอ่อภรรยานะคะ
เป็นไงครับ
โอ้โห เดี๋ยว คือตอนนี้ทุกคนยังเห็นเป็นฝั่งนี้นะ
อ่า
อยากให้ทุกคนเห็นฝั่งนู้นนะคะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งนู้นจะเป็น signature อีกอย่างหนึ่งครับ คือคนจะมาถ่ายรูปตรงนี้แล้วหันไปทางนู้นจะเห็นทิวทัศน์สวยงามมาก
เฮ้ย พี่เอาจริงๆนี่ถ้าไม่บอกอยู่การนี่เชื่อว่าอยู่โมร็อกโกจริงๆแล้วนะ
<laughs>
คือมุมเนี้ยสวยมากแล้วคือแบบ กระเบื้องเอยอะไรเอยคือแบบมัน
อืม
คือนี่เป็นสไตล์ของของอะไรนะคะฟรีด้า
ฟรีด้าครับฟรีด้าฟรีด้าคาโล
เดี๋ยว
แล้วก็เป็นสไตล์โบฮีเมียนเล็กๆ อะไรเงี้ย
เนี่ย ก็คือชื่อโรงแรมเนี่ยฟรีด้า Friday ก็คือมาจากชื่อศิลปิน
ฟรีด้า Friday ศิลปิน
เขาเขาเป็นชาวอะไรคะเม็กซิกัน
ชาวเม็กซิกัน ใช่ครับฟรีด้าคาโลครับ
อ๋อ
ส่วน Friday นี่ก็คือเหมือนเป็นวันแห่งความสุข เป็นวันแห่งการพักผ่อนอะไรเงี้ย เราก็เลยอยากเอามาใส่ด้วย
แล้วเข้ากับสีฟ้าด้วย
เข้าสีฟ้าด้วย
อ๋อ
นี่ครับ ห้องก็จะประมาณนี้ครับ
โอ้ โอ้นี่ งานกระเบื้องจ๋ามากเลยนะพี่ค่ะ
<laughs> กระเบื้อง เราเราเน้นความสวยงามเน้นสีสันนะครับ
เจ๋งอ่ะ ห้องน่ารักมาก
<laughs> อันนี้ส่วนสำหรับเด็กๆ อยากนอนข้างบนเตียงสองชั้นอะไรเงี้ย
ปีนป่ายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่า
อันนี้ก็เป็น ไซส์ไซส์สองคนเหมือนเดิม
อันนี้ก็ไซส์ปกติครับ สองคนครับ
แต่ว่าก็แบบบรรยากาศที่พี่บอกก็จะต่างกันไป
ต่างกัน
อ่า
ทุกห้องจะไม่เหมือนกันครับ ห้องนี้ก็จะมี paint แบบนี้ แล้วก็มีวิวแบบนี้อะไรเงี้ยครับ
นี่ ค่ะ
ห้องนี้จะเป็นห้องที่ลูกค้าส่วนใหญ่จะแบบว่า request ว่าอยากได้ห้องนี้อยากได้ห้องนี้อะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ซึ่งจะไม่ค่อยได้หรอกเพราะจองกันยาวเลย ถ่ายรูปสวยครับ เปิดออกไปปุ๊บมันเป็น
อ่า
ถ่ายขึ้นมาอะไรเงี้ย มันก็จะได้มายืนถ่ายตรงนี้อะไรเงี้ยฮะ มันก็เหมือนสไตล์แบบ
อ๋อ นี่ไง
โมร็อกโกพื้นบ้านหน่อยอะไรเงี้ย
คือฝั่งเนี้ยก็ได้ธรรมชาติเขียวๆถ้าเนี่ยฝั่งเนี้ย
อ่า
ได้สีฟ้า
อ่า เนี่ย
อ๋อ
ลูกค้าจะแบบ request มากห้องนี้
อ่าแต่อันนี้ก็จะเป็นขาวๆ
โปร่งๆโล่งๆ ใช่ครับ
แต่ได้ระเบียง
ใช่
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มาบ้านสวยๆงามๆวันนี้ครับผมเราจะมาแบบสไตล์แบบว่าแบบว่าอีสานอีสานหน่อยนะวันนี้ วันนี้นะครับเราสองคนมากันที่อีสานอีสานโบชิครีสอร์ทนั่นเองนะครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะฮะ
ก็ก็พรพันธ์วงจันทร์นะคะ
อันนี้
ห้อง superior ค่ะ
Superior อันนี้คือแค่โซน superior แต่เป็นห้อง standard
ถูกต้องค่ะ
ข้างบนเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะคะ
แผ่นไม้ไผ่
แท่งไม้ไผ่
ค่ะ
แล้วหลังคาเขาสูงนะคะ มันเลยรู้สึกโปร่งเนาะ
อันนี้เป็นห้อง deluxe ค่ะ
Deluxe
ทุกห้องอะค่ะของเราจะมีเป็นเอกลักษณ์ก็คือการ paint รูปสัตว์ต่างๆ ที่อยู่ในห้องเพื่อความใกล้ชิดของกับธรรมชาติโดยแท้เลยค่ะ
นี่หลังคาสูงขึ้นไปอีก สูงมากคราวนี้
คือบรรยากาศดีเขาเซ็ตไว้หมดแล้วแล้วคือเขาบอกว่าทำให้เรารู้สึกเป็นการอยู่บ้านจริงๆอ่ะ
โอ้อันนี้โอ้โหเขาเรียกว่า
ห้องสูตร
ห้องสูตร
ค่ะ
มีความมั่นๆแต่อินเตอร์ด้วย
ตรงห้องสวีทของที่นี่เจ๋งกว่าห้องอื่นตรงที่ตรงนี้ครับ อีสานออนเซ็น
ถูกต้องค่ะอีสานออนเซ็น
นั่งดูวิวอย่างนี้ แบบเฮ้ย แล้วพี่เจมส์
โซ่โซ่
ดีมาก ถ้าเป็นเด็กนี่คือไม่ไม่ออกแล้วอะแช่อยู่อย่างนี้ยาวๆเลย
ห้องสวีทอันนี้คือแบบครบเครื่องมากๆ การตกแต่ง decorate การแบบว่าคิดถึงเรื่องความสนุกสนานของการมาพักผ่อนที่นี่มันก็มีครบองค์ประกอบ
ค่ะ
อ่ะไปงานโฟกัส
ดีมากเลย
ดีนะ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับผมขอเป็นตัวแทนรายการหนีเที่ยวกัน และตัวแทนของพิธีกรทุกๆคนนะครับมาอวยพรท่านผู้ชมรายการหนีเที่ยวกันขอให้โชคดีตลอดปีตลอดไปอะไรที่ไม่ดีก็โยนทิ้งไปกับปีนี้นะครับและที่ขาดไม่ได้ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกท่านที่อยู่กับเรามาตลอดวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้สบายใจเห็นเพอร์ซี่ก็สบายใจแล้ว
ครั้งแรกครั้งแรก
ก่อนใส่หมวกกันน็อกต้องใส่
มันจริงจริงลงเรือกับผู้ชายมีหนวด
ไม่รอดไม่รอดไม่รอดนาตาลีทำอย่างอื่นนะ
เออ
นาตาลีไปอย่างอื่นดีกว่า
เซอร์ไพรส์อยู่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอะไร
โอ้โห